สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 101 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับ ปรึกษาได้กันเลยนะครับทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับ เบอร์โทรก็จะแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็มีกี่เบอร์ก็ลองโทรดูนะครับ แล้วก็นะครับลิงก์นะครับสำหรับ Facebook Fanpage แล้วก็ Facebook นะครับที่สามารถติดต่อผมได้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายปกติเลยนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนะครับกดเข้าไปติดตามสอบถามปรึกษาได้เลยนะครับ ช่วงนี้การลงข้อมูลนะครับของวัตถุมงคลเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่า ลงแล้วก็จะนะครับมีการบล็อกมีการ กีดกันนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ปิดบังปิดกั้นต่างๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับ Facebook นี่ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ รู้สึกว่าอะไรก็จะเป็นกฎเป็นระเบียบไปซะหมดนะครับทำอะไรก็จะผิดกฎไปดังนั้นนี่นะครับ เราก็จะเปิดหน้าร้านไว้ให้เพื่อนๆนะครับ สอบถามได้นะครับแอดมินรอตอบคำถามนะครับ สนใจรายการไหนปรึกษาได้เลยนะครับแอดมินเรานะครับใจดีนะครับ พร้อมตอบทุกคำถามนะครับ เพื่อนๆสนใจรายการไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดวัดนะครับ หรือมีดวาระนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา นะครับ เช่นเคยนะครับ มีดวัดกับมีดวาระนี่แตกต่างกันยังไงครับ มีดวัดเนี่ยนะครับเป็นมีดที่วัดสร้างเองปกตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะต่อแค่โค้ดนะครับ จะไม่มีหมายเลขนะครับอย่างเช่นมีดวัดอย่างตัวอย่างก็อย่าง นะครับเล่มนี้นะครับ ก็เล่มนี้ก็เป็นนะครับหน้าเกี้ยวนะครับปี61นะครับก็จะต่อแค่โค้ดวัดนะครับนี่นะครับโค้ดวัด อันนี้ก็คือโค้ดพัด97นะครับเพื่อนนะครับจะอยู่ตรงปลายมีดส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีบ้างที่อยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ก็น้อยนะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะเป็นมีดวัดนะครับมีดวัดเนี่ยจะออกมา สร้างกันมา เมื่อไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการซื้อมีดมาให้หลวงพ่อท่านเสกนะครับ ขนาดมีดที่ซื้อมาเสกเนี่ยก็ไม่ได้มีมวลสารอะไรเลยนะครับก็ยังเกิดประสบการณ์และความศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นลูกศิษย์ลูกหาจึงนะครับรบเร้าให้หลวงพ่อท่านสร้างวัตถุมงคลมีดหมอออกมาเรื่อยๆนะครับ จนนะครับ กรรมการวัดเนี่ยนะครับเห็นว่าความต้องการเริ่มจะสูงขึ้นนะครับก็มีการว่าจ้างช่างนะครับให้ตีมีดส่งวัดนะครับโดยน่าจะเริ่มประมาณ 5859 นะครับ ที่ชัดเจนนะครับก่อนหน้านั้นอาจจะมีนะครับเพื่อนนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่ามีหลายฝีมือเอาเป็นแบบที่ว่าจ้างกันจริงๆนะครับแล้วก็ดูลายต่อเป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็น่าจะเป็น 5859 ขึ้นมานะครับแต่ตอนนั้นนี่ยังไม่มีโค้ดนะครับเพื่อนนะครับจนมาถึงปี 60 นะครับจึงมีการต่อโค้ดอย่างเป็นทางการซึ่งโค้ด ของปี 60 ก็จะมีด้วยกันนะครับ2โค้ดนะครับก็จะมีโค้ดพัดลายเซ็นนะครับกับโค้ดตัวพระหรือคล้ายๆกับหมายเลข3ไทยนั่นแหละ นะครับก็จะเริ่มไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นปีนะครับก็จะนะครับล่วงมาหลายเดือนอยู่นะครับถึงได้ตอกนะครับดังนั้นมีดปี 60 เนี่ย นะครับถ้าใครที่เจอตอกพศนะครับ บางทีไม่มีโค้ดเนี่ยก็อย่าดูว่ามันเก๊นะครับ มันแท้นะครับแต่ว่าไม่มีโค้ดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนค่านิยมการเล่นหาก็อย่างที่บอกเลยครับการมีโค้ดเนี่ยมันจะชี้เก๊แท้ได้นะครับ เกือบ 100% เลยนะครับเอาตรงๆเลยครับตั้งแต่ดูมีดมาเนี่ยนะครับถ้าโค้ดแท้ยังไงมีดก็แท้นะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ยเขาทำลายหมดแล้วนะครับ อย่างนั้นนี่ยึดโค้ดไว้ก่อนนะครับลายต่อไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าโค้ดแท้ก็คือแท้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับสร้างเรื่อยมาจนถึงณปัจจุบันก็คือปี 65 นะครับโค้ดปี 65 ณคลิปนี้ยังไม่เห็นหน้าตาของโค้ดนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ 64 ก็คือพัดร้อยนี่ยัง นะครับมีแบ่งปันอยู่นะครับเพื่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นของ นะครับ หายากไปอีกเปราะหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าผ่านไปแล้วนะครับนี่นะครับโค้ดพัดร้อยนะครับแล้วลายเสมาครึ่งใบวันนี้ก็ถือว่านิยมเช่นกันนะครับ นิยมสุดแหละนะครับในบรรดามีดทั้งหมดนะครับลายมีทั้งหมด5ลายนะครับได้แก่นะครับน่องสิงนะครับหน้าเกี้ยวนะครับ กงจักรลายนะครับเสมาครึ่งเสมาเต็มใบแล้วก็เสมาครึ่งใบนิยมสุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนมีดวาระเนี่ย นะครับมีดวาระส่วนใหญ่นะครับก็จะมีทั้งรันหมายเลขแล้วก็ไม่รันหมายเลขนะครับถ้าเป็นมีดวาระที่วัดสร้างเองก็จะต่อโค้ดวัดอันนี้นี่น่าสนใจนะครับเพื่อนนะครับแนะนำนะครับถ้าใครที่ชอบเก็บมีด นะครับที่อยากจะเอาแบบค่านิยมสูงนะครับ ก็คือมีดวัด สร้างนะครับวาระพิเศษนะครับที่วัดสร้างเองนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นเล่มนี้เลยนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นนะครับ 2.5 นิ้วนะครับมีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับ ปี 63 นะครับฉลองอายุครบ 99 ปีนะครับก็จะตอก 99 แบบนี้นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็จะตอกโค้ดพัด 99 นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าปกติโค้ดจะตอกฝั่งนี้แต่ถ้ามีดวาระเนี่ยอาจจะมีการตอกฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นของแปลกไปนะครับ แล้วก็นะครับ จำนวนการสร้างนะครับ201 เล่มนะครับเล่มนี้หมายเลข 100 นะครับ นี่นะครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่หายากนะครับเพื่อนๆนะครับสวยงามเลยนะครับ ถือว่านิยมนะครับก็จะมีทั้งด้ามจำปีแล้วก็ด้ามแกะนะครับด้ามแกะนี่นิยมกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีความสวยงามอ่อนช้อยแล้วก็หายากนะครับปีนี้ก็นะครับ ใครที่อยากจะนะครับขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับหน้าที่การงานติดขัดเงินเงินทองทองก็ขอพรได้นะครับหรือจะบูชามีดหมอด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถือว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็น นะครับเป็นเขาเรียกว่า นะครับเป็นกึ่งเทพนะครับแล้วก็นะครับเป็น เขาเรียกว่าเจ้านายของภูตผีปีศาจทั้งปวงนะครับเป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะครับท่าน ช่วยขจัดปัดเป่านะครับคุ้มครองได้นะครับแล้วก็ ท่านเป็นนะครับ เทพที่มีทรัพย์สินนะครับมากมายนะครับร่ำรวยที่สุดนั่นเองนะครับก็นี่นะครับบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับปีนี้ก็นะครับบูชากันนะครับไปกราบขอพรนะครับแล้วก็ องค์พ่อพญานาคก็เช่นกันนะครับปีนี้เขาบอกว่ามานะครับ จะบันดาลทรัพย์นั่นเองนะครับอันนี้ก็นะครับลองไปศึกษาดูครับศาสตร์พวกนี้ก็เชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับแค่ไปกราบไหว้นะครับให้มีจิตศรัทธานะครับก็ไม่ได้แบกไว้นะครับดังนั้นนี่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีมาแล้วนะครับกับการที่บูชาอะไรแบบนี้คือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปงมงายนะครับบางอย่างเนี่ยทำไว้ไม่เสียหลายจริงๆนะครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างบุญต่อบุญก็ไปทำบุญอยู่แล้วนะครับก็ไปทำบุญบูชานะครับ อีกทีหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับมีดวาระก็จะมีความพิเศษก็คือนะครับหยิบมาอย่างสมมติว่าเล่มนี้ก็จะรู้เลยว่าสร้างกี่เล่มนะครับสร้างวันไหนอย่างมีดวันเกิดก็นะครับ วันที่ 12 พฤษภา 63 นั่นเองนะครับปลุกเสกแบบเนี้ยนะครับเราก็จะรู้ว่าปลุกเสกวันไหนนะครับจำนวนเท่าไหร่ นั่นเองนะครับนี่คือความพิเศษของมีดวาระนะครับ วาระใดๆก็ตามที่วัดสร้างเนี่ยนะครับย่อมมีความพิเศษแน่นอนนะครับอย่างเช่นนะครับเสา5นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับมีดวาระที่ไม่ได้ตอกหมายเลขอย่างเช่นเสา5ปี63นะครับ ใบ ทรงปีกุ้งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลายกงจันทร์ลายนะครับเป็นลายนิยมนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นทรงปีกุ้งแบบนี้นี่ถือว่านิยมสุดเลยนะครับหายากมากนะครับเฉพาะปี63เนี่ยแค่มีดวัดปกติเนี่ยครับที่เป็นลายกงจันทร์ลายนะครับ ทรงปีกุ้งนี่ก็หายากมากเพราะว่าช่างจะตีมาส่งวัดแค่นะครับเดือนละ1ครั้งนะครับอัตราส่วนของมีดปกติกับมีด ทรงปีกุ้งเนี่ย จึงห่างกันเยอะมากนะครับความนิยมจึงสูงมากนะครับดังนั้นนี่มีดวาระแบบนี้นี่เสา5นะครับ พิธีเสา5ปี63ใครก็รู้ดีว่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังขนาดไหนนะครับแล้วสร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับเนี่ยครับ100เล่มเท่านั้นนะครับแล้วต่อโค้ด พัด99คือเป็นโค้ดต้นปีนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดที่เล่นหาง่ายสบายตานะครับไม่ต้องกลัวเก๊นะครับยังไม่มีเก๊ออกมานะครับแต่ถ้าโค้ดเก๊ก็คือวางเลยนะครับ โค้ดพัด99มีหลายตัวก็จริงนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆในยึดหลักในการเล่นก็คือเล่นให้ตรงกับมีดวาระนะครับ ใครที่เคยผ่านมาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยจะรู้ดีนะครับอย่างผมเนี่ยผมเล่นตั้งแต่แรกๆผมก็จะรู้ดีว่านะครับมีด โค้ด ที่แท้นะครับที่เล่นแล้วสบายใจเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็จะแนะนำ นะครับลูกค้าผมทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็นะครับนี่เลยนะครับก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นเสา5นะครับถ้าหาเสา5ไม่ได้นะครับก็ให้ใช้หอระฆังปี60แทนนั่นเองนะครับสาริกาหอระฆังปี60นะครับปลุกเสก4วาระกับอีก1ไตรมาสนะครับ ทุกวันนี้ก็มีแต่คนทักถามนะครับว่ามีเสา5ปี60ไหมนะครับมีไตรมาสปี60ไหมนะครับผมก็บอกเลยว่านะครับมันหายากมากๆนะครับ ประสบการณ์ดีนะครับก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับบางรายการนี่ก็สร้างน้อยกว่าเสา5สร้างน้อยกว่าไตรมาสนะครับแต่ก็ นะครับแปลกมากครับทำไมทุกคนจึงนะครับ จึงใจตรงกันนะครับไป เสาะหาแต่เสา5กับไตรมาสนะครับ แต่อย่างที่เข้าใจนะครับมันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่พระอาจารย์เอนะครับให้สัมภาษณ์นะครับท่านก็จะบอกว่านะครับมีดที่ นะครับมวลสารครบที่สุดก็น่าจะเป็นนะครับมีดเสา5ปี60กับไตรมาสปี60นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ ที่ฟังมาจากคนพื้นที่ศิษย์ใกล้ชิดนี่เขาบอกว่าแทบจะทุกรุ่นแหละครับปี5960เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอฉันนะครับพัดไพศาลนะครับหอระฆังนะครับเสา5ไตรมาสนะครับมหาการอะไรพวกนี้นี่ เรียกว่าเด็ดจริงๆนะครับถือว่า นะครับมวลสารสุดยอดนะครับแม้แต่ปี61อย่างมหาปราบนะครับที่ณตอนนี้นี่แทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับก็มีคนสั่งให้หา นะครับก็คือเป็นอะไรที่มันเด็ดมากๆนะครับ ปีลึกๆเนี่ยนะครับตอนนั้นในวัดจะเงียบนะครับหลวงพ่อท่านจะมีเวลาในการนะครับควบคุมการบรรจุมวลสารเองทั้งหมดนะครับการหามวลสารก็จะเป็นอะไรที่แบบพิถีพิถันแล้วก็ จัดเต็มนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับมวลสารเก่าๆทั้งนั้นนะครับอย่างพญาเหล็กถันรุ่นแรกปี61เนี่ยครับก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีนะครับอย่างหลวงน้าสราวุธท่านก็หามวลสารเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขนาดยังไม่เป็นมีดนะครับก็ยัง โอ้โหเรียกว่าแสดงอาถรรพ์กันเต็มที่นะครับจนต้องใช้มหาการนะครับหลวงพ่อต้องใช้มีดมหาการในการ ทำน้ำมนต์นะครับเพื่อจะไปรดล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับถึงได้สร้างมีดได้นั่นเองนะครับมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นประสบการณ์นะครับ ใครที่ใช้เท่านั้นถึงจะรู้นะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วอย่าคิดว่าเป็นแค่นะครับแฟชั่นนะครับนาทีนี้นะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับโดยเฉพาะมีดหมอดังมากนะครับอยากจะมีเท่ๆเนี่ย นะครับเลิกคิดแบบนั้นเลยนะครับเขาเอาไปใช้กันเนี่ยเขามีประสบการณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่อย่ามองข้ามวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเลยนะครับ มีบูชาไว้นะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับใหม่ๆนะครับราคาไม่ต้องแพงหรอกนะครับถ้ายังไม่มีทุนไม่มีอะไรหรือยังไม่ศรัทธามากก็อยากจะมีไว้ก็แนะนำใหม่ๆก็ได้นะครับอย่างสาริกาแบบนี้นี่ราคาไม่แพงเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับเอาไปบูชาได้นะครับเดี๋ยว มีอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆ จะอยากเก็บเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับการเก็บมีดเนี่ย เก็บยังไงก็สุดท้ายแล้วพอเล่นจริงๆแล้วศรัทธาจริงชอบจริงก็จะหารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับ59 60 61 62ประมาณนี้นะครับถ้าเอาที่เป็นตำนานจริงๆก็นี่เลยนะครับหอระฆังปี60เนี่ยนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมามาก นะครับมานานแล้วนะครับตอนที่ผมเข้ามาใหม่ก็เข้ามาเพราะว่ารู้จักหอระฆังนะครับก่อนจะไปรู้จักหอฉัน สำหรับมีดหอฉันถ้าใครหาไม่ได้ผมแนะนำนะครับตะกรุดมหาลาภหอฉันนะครับหลวงพ่อท่านจานนอกจานในนะครับเป็นตะกั่วแล้วก็อุดมวลสารเดียวกับที่ บรรจุอยู่ในกลั่นมีดนะครับ แล้วก็ต่อโค้ด นะครับชัดเจนเลยนะครับโค้ดตัวน้าเนี่ยนะครับเป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ตอกอยู่ นะครับในเหรียญหอฉันนะครับนี่เลยนะครับ ส่วนโค้ดพัดเนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่ตอกอยู่ใน มีดหอฉันนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่คน เก็บกันเยอะมากนะครับใครที่ไม่มีเขาก็หาใช้กันนะครับอย่างส่วนตัวผมมีเกินหนึ่งผมแบ่งแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนี่เลยนะครับสาริกาปี 64 อย่างนี้ก็นะครับแหมเงินนี่หายากนะครับณตอนนี้นี่นะครับในกลุ่มไปดูได้นะครับก็เปิดกันแพงมากนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ2โค้ดด้วยนะครับหรือจะเป็นนะครับไตรมาสปี 64 นะครับอันนี้ก็สวยงามเข้มขลัง นะครับใบนี่มหาชนวนเลยนะครับหรือจะเป็นมีดปีลึกๆก็อย่าง61เนี่ยนะครับอันนี้น่าเก็บมากๆนะครับมีดปี 61เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็หายากแล้วครับณปัจจุบันนะครับมีดปี 61นะครับหรือจะเป็นมีดปี 62นะครับอันนี้ยิ่งสร้างน้อยเลยนะครับปี 62 ก็ว่ากันว่ามีดพบเจอน้อยมากนะครับนี่ครับต่อโค้ดพัด98นะครับใครที่สนใจนะครับสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ต่อรองราคากันได้นะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับหรือจะเป็นนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนี่ครับ เป็นเหล็กศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเหล็กธรรมดาไม่ต้องปลุกเสกก็ยังมีพุทธคุณนะครับดังนั้นนี่เอามาเป็นมีดแล้วนี่มีมวลสารนะครับด้านและฝักทำจากไม้เชิงชายเก่า นะครับโบสถ์เก่าที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นี่นะครับย่อมมีพุทธคุณสูงแน่นอนนะครับใครที่ชอบในสายของหลวงพ่อเดิมนะครับแตะไม่ได้ราคาหลักแสน นะครับก็นี่เลยนะครับหลัก พันหน่อยๆนะครับเพื่อนก็ได้ไปบูชาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ พุทธคุณนี่ก็คือหลวงพ่อเดิมเลยนั่นแหละนะครับต้องไปถามชาวบ้านวัดเขาล้อดูนะครับแถวนั้น นะครับเขา หวงกันขนาดไหนครับเหล็กขึ้นสนิมนะครับ นิ้วละเท่าไหร่ไปถามเขาดูได้นะครับหรือจะเป็น64แบบนี้ก็นี่เลยนะครับเพื่อนนะครับก็ นี่นะครับไม้ขนุนตายพายนะครับราคาเบาๆก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีเช่นเคยนะครับนี่ก็คือมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ปี 63นะครับหายากแล้วนะครับเพื่อนนะครับจะหามีด 2.5 นิ้วที่ตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวสวยๆแบบนี้นี่หายากเลยนะครับนี่นะครับ ลายจะตอก ที่ใบเนี่ยนะครับจะน้อยกว่าของเสา5ปี 63นะครับเสา5ปี 63ก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับนะครับจะเป็นหน้าเกี้ยวเหมือนกันนะครับที่เคยเอามาลงนะครับซึ่งสร้างเพียง59เล่ม แบบนั้นนี่ใครได้ไปก็สุดยอดเลยนะครับอันนั้นอักขระเลขยันต์เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่มันน้อยนะครับเพื่อนนะครับ จะหา มีดเนี่ยนะครับ 2.5 นิ้วที่ตอกลายหน้าเกี้ยวนี่ยากมากนะครับอันนี้เป็นมีดวาระนะครับหยิบมาเมื่อไหร่ก็รู้นะครับว่าสร้างวันไหนเพราะเป็นมีดวันเกิดก็นะครับ 12 พฤษภาคม 63 นั่นเองนะครับจำนวนการสร้างนะครับ201 เล่มนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจก็รีบกิ้งก้างกันเข้ามานะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะครับ มีดเนี่ยนะครับของสายนี้นี่ถ้าเป็นมีดที่หายากก็คือสาริกานะครับจะหายาก ทุกปีนะครับ จนมาถึงปี 64นะครับที่ว่า จะพบเจอเยอะขึ้นเพราะว่าเขาก็เริ่มจะสร้างเพราะว่าความต้องการเนี่ยมันเยอะนะครับเขาก็เลยสร้างตามออกมาแต่ถ้าเป็นนะครับโดยเฉพาะต้นปี 63 ลงไปเนี่ยโอ้โหหายากมากครับสาริกานะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ๆเนี่ยนะครับจะหายากเช่นกันนะครับ7นิ้ว9นิ้วพวกนี้นี่จะหายากเลยนะครับ ปี 64เนี่ยว่าสร้างกันออกมาเยอะพอสมควรเนี่ยก็เก็บพละเล่มกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่พอที่จะหมุนเวียนนะครับอย่าง9นิ้วแบบนี้นี่นะครับปี 64นะครับด้ามกระดูกนะครับ ผมลืมบอกไปว่า มีดเนี่ยนะครับถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยค่านิยมจะน้อยกว่าถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักไม้เนี่ย จะนิยมสูงกว่านะครับด้ามขาวๆแบบนี้นี่นะครับแล้วถ้า นะครับเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกด้วยอันนี้ยิ่งแพงนะครับเพื่อนหายากเลยนะครับถ้าเจอนี่รีบเก็บนะครับ มันจะแพงกว่าราคาปกติอยู่แล้วนะครับ อย่างปกติเราก็จะเจอนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับแต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกแบบนี้นี่กระดูกเนี่ยนะครับเป็นไขปกตินะครับเป็นไขกระดูกปกตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาลงขายเขาจะบอกว่าเป็นกระดูกช้างอะไรประมาณนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเพื่อนอันนี้เป็นความรู้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอากระดูกนกกระจอกเทศนะครับซึ่งมันจะมีความ แข็งกำลังดีนะครับสามารถที่จะไปแกะเป็นรูปต่างๆอะไรได้แล้วก็จะมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างครับที่น่าจะเอามาทำนั่นเองนะครับเราหาง่ายนะครับดังนั้นนี่กระดูกที่ใช้ก็คือกระดูกนกกระจอกเทศนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาดูให้ดีนะครับ ก็นิยมเล่นหากันมานานแล้วทุกวัดนะครับเขาจะบอกว่าเป็นกระดูกช้างเนี่ยที่จริงไม่ใช่นะครับ ใครจะไปเอากระดูกช้างมาจากที่ไหนนะครับเพื่อนนะครับคิดดูให้ดีนะครับอย่าให้เขาหลอกขาย นะครับบางทีเราอยากได้มากนะครับตาโตเนี่ยเขาโกงราคาใส่เลยนะครับเพื่อนนะครับอันนี้ผมก็เรียนตามตรงนะครับว่าเป็นกระดูกนกกระจอกเทศนะครับด้ามกระดูกเนี่ยทุกรุ่นนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับถ้าเป็นงาก็คืองาเลยนะครับถ้าเป็นกระดูกเนี่ยไม่มีกระดูกช้างแน่นอนนะครับก็จะเป็นกระดูกนกกระจอกเทศนี่แหละนะครับ ส่วน9นิ้วเล่มนี้นี่นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับ9นิ้วเล่มนี้จะเป็นลายหน้าเกี้ยวถ้าเป็นลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นี่นะครับเป็นช่างธนัชชัยตอกนะครับเพราะว่าปี64เนี่ยช่างธนัชชัยนะครับถือว่าเป็นช่างเบอร์ต้นๆแล้วของวัดห้วยด้วนนะครับ ลายต่อของช่างท่านนี้นี่จะมีราคาเสมอนะครับคนก็จะตามเก็บกันนี่นะครับก็จะมีความอ่อนช้อยงดงามนะครับเพื่อนดูนะครับอันนี้คือโค้ดนะครับ นี่นะครับ โค้ดพัดร้อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับลายตอกหน้าเกี้ยวนะครับเพื่อนดูนะครับความอ่อนช้อยนะครับ แล้วถ้าหน้าเกี้ยวปกติก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหน้าเกี้ยวแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าเกี้ยวยันตรีนะครับยันตรีนี่สิงเหนั่นเองนะครับหน้าเกี้ยวยันตรีเนี่ยก็จะมีความพิเศษขึ้นไปอีกนะครับก็จะมีความนิยมเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ นี่นะครับเล่มนี้ถือว่าสวยนะครับ จัดได้ว่าสวยเลยนะครับ นะครับ แหมฝักอะไรต่างๆสมบูรณ์แน่นนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับ9นิ้วเนี่ยนานๆทีจะเข้ามานะครับเพราะว่านะครับอย่างปี64เนี่ยว่าสร้างเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเพราะมีดใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่ามีดควานช้างเนี่ยมันหายากนะครับใครก็อยากได้นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอยู่บนหิ้งก็พอดีนะครับเพราะว่าความยาวเนี่ยนะครับ ใบใน9นิ้วด้ามอีกรวมกันแล้วก็ประมาณ16นิ้วนะครับฟุตหน่อยๆนะครับเพื่อนนะครับฟุตหน่อยๆนะครับถ้าเป็นมีด7นิ้วเนี่ย7นิ้วจะยาว1ฟุตพอดีนะครับถ้า9นิ้วเนี่ยจะเกินมาอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนนะครับเกินมาอีกประมาณ4นิ้วนะครับประมาณ16นิ้วนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่บนหิ้งก็จะพอดีนะครับแล้วลายต่อไปนี้นี่นะครับสวยงามมากเล่มนี้ถือว่าสวยแล้วครับเอาตรงๆนะครับ ส่วนด้ามก็จะเป็นไขปกตินะครับไม่ได้ อยู่แล้วนะครับจะไม่ค่อยมีหรอกครับที่แบบขาวจั๊วเนี่ยหายากมากนะครับ แล้วก็นะครับไตรมาสปี63ก็ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีของพญานาคนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับใครที่นะครับมีบุญสัมพันธ์กับนะครับพ่อปู่พญานาคก็ลองเอาไปบูชาดูนะครับเพื่อนนะครับ จำนวนการสร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับหายากเลยนะครับมีดที่เป็นปี63เนี่ยนะครับเป็นปีที่ร้อนแรงที่สุดนะครับของหลวงพ่อนะครับบารมีท่านสูงมากนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อคูณ นะครับวัดบ้านไร่นครราชสีมาก็ นะครับเหรียญที่นะครับมีเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดของหลวงพ่อก็คือปี36นะครับเพราะปี36เนี่ยนะครับจะมีรุ่นดังๆเยอะนะครับแล้วก็สร้างกันเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อพัดก็ นะครับปี63แน่นอนนะครับเป็นปีที่นะครับคนเริ่มรู้จักหลวงพ่อจากประสบการณ์ต่างๆนะครับไม่ได้มีความ ฟุกความการโปรโมทอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามีดเนี่ยณถึงปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเป็นผมนะครับที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับทำช่องเป็นเรื่องเป็นราวผมก็ทำมาปีกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ทำหลังจากที่ดังมาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นไม่มีใครทำนะครับ ดังนั้นนี่ความโด่งดังของมีดหมอหลวงพ่อเนี่ยดังมาจากประสบการณ์นะครับเพื่อนมีคนนำไปใช้และมีประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะภาคใต้นะครับพวกทหารต่างๆเนี่ยพกไปแล้วโดนระเบิดโดนยิงอะไรต่างๆนี่แหละนะครับแคล้วคลาดกลับมานะครับดังนั้นนี่ มีดหลวงพ่อจึงเริ่มดังมาจากตรงนั้นก็เป็นประสบการณ์หนึ่งแล้วก็อีกหลายๆประสบการณ์เลยนะครับรถความรถชนอะไรต่างๆนะครับ มีมานะครับจากการบูชามีดหมอพกมีดหมอนั่นเองนะครับแล้วก็โอ้นับก็ไม่ถ้วนนะครับผมน่าจะเป็นคนที่ได้รับประสบการณ์นะครับได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าลูกค้าผมแต่ละท่านที่เช่าไปเนี่ยแล้วกลับมาเช่าซ้ำเนี่ยนะครับบางท่านทะลุแสนนะครับบางท่านหลายแสนบางท่านทะลุล้านก็มีนะครับที่เช่าไปเก็บไว้นะครับเนื่องจากนะครับศรัทธานะครับมีความศรัทธานั่นเองนะครับใครที่หามีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้ใช้ไม่ได้นะครับราคามันสูงแล้วก็เล่นยากนะครับแท้เกมยังไงก็ไม่รู้นะครับ มีสอดไส้ด้วยนะครับบางทีนะครับ มีดแท้แต่ปอกไม่แท้ก็มีนะครับด้ามไม่แท้ก็มีนะครับเขาแบบยัดไส้กันแบบ เอาที่แบบ บอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าจะหามีดสมบูรณ์จริงๆมันยากครับก็มีการซ่อมการตกแต่งกันมานะครับแล้วก็ขายกันนะครับ ถ้าอยากจะใช้มีดพุทธคุณสูงเนี่ยนะครับผมก็แนะนำนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องไปเอาแบบพุทธคุณสูงแบบหลวงพ่อเดิมก็ได้นะครับถ้ามีดของหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ พุทธคุณก็สูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไป หาอะไรที่มันขนาดนั้นเลยนะครับเพื่อนนะครับแค่มีดของหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับประสบการณ์ก็เยอะมากแล้วนะครับ เราไม่เอาไปเหาะไปเหินเดินอากาศแน่นอนนะครับเพื่อนเอาแค่ปกป้องคุ้มครองป้องกันนะครับกันคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีนะครับลมเพลลมพัดได้นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ไม่มีมีดสำนักไหนนะครับที่พกแล้วเหาะได้นะครับเพื่อนดังนั้นไม่ต้องไปหาอะไรที่มันแพง นะครับผมบอกเลยนะครับแต่นั้นนาทีนี้เนี่ยมีดของหลวงพ่อเนี่ยที่มันแพงเนี่ยเพราะมันหายากนะครับเพราะมันสร้างแล้วมันสร้างเลยนะครับมันไม่มีอีกเนี่ยอย่าง ที่ผมแนะนำก็คืออย่างสาริกาหอระฆังเนี่ย สร้าง500เล่มก็คือมีเท่านั้นนะครับรุ่นใหม่ออกมาก็จะเป็นฉลองหอระฆังแบบนี้ก็นะครับสร้าง 1,500 เล่มณขณะนี้ณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังหาไม่ได้แล้วนะครับมีลูกค้าผมสั่ง ให้หาสาริกาฉลองหอระฆังมาหน่อยนะครับตอนนั้นผมจองมา แล้วก็ไปซื้อบวกมาอีกนะครับจองมา30เล่มก็หมดไม่พอไปเอามาอีก60ผมขายไปเกือบ100เล่มนะครับ สาริกาฉลองหอระฆังเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้หาไม่ได้เลยนะครับลูกค้ายังสั่งอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็มั่นใจพุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่อะไรที่เอาลงมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะปีเก่าๆเนี่ยไม่ต้องไปถามหาถ้าไม่ทำมาราคาแพง วันนี้แพงพรุ่งนี้แพงกว่าอีกผมบอกเลยนะครับบางท่านเนี่ยนะครับมีตังพร้อมโอนนะครับสั่งให้ผมหามาอย่างไตรมาสเนี่ยนะครับเขาพร้อมโอนอยู่แล้วนะครับราคามันก็ไม่ได้แพงเบอร์นะครับมันหาไม่ได้นะครับผมไปถามเขานี่ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยนะครับคุยจนเขารำคาญนะครับเขาก็ไม่ปล่อยให้หรอกนะครับเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยเงินซื้อไม่ได้นะครับมันเป็นความศรัทธาทางใจของเขานั่นเองนะครับดังนั้นนี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่แฟชั่นแน่นอนใครที่บอกว่ามีดหมอหลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นแฟชั่นนะครับผมบอกเลยนะครับคิดผิดเลยนะครับ ไม่ได้มีผู้ความเท่นะครับแต่มีไปพึ่งพาพุทธคุณได้นะครับส่วนตัวผมก็พกพญาเหล็กกระถันนะครับออกนอกบ้านทุกวันนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็มีมีดเขาเรียกว่าของรักของหวงนะครับมีดประจำกายนั่นเองนะครับ นี่เลยครับสนใจรายการวัตถุมงคลรายการไหนนะครับเพื่อนนะครับทักมาถามได้สอบถามกันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับเราจะมีอีกเยอะแยะมากมายครับในร้านนะครับแต่ว่านะครับพื้นที่แค่นี้เราไม่เพียงพอนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับทั้งไม่สบายทั้ง อะไรก็นะครับมันก็เลยอัดคลิปห่างๆหน่อยนะครับก็ไม่ได้เป็นโควิดไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไข้หวัดธรรมดานะครับถึงตอนนี้ก็นะครับแค่เสียงยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับแต่นะครับปกติแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับกินแค่ยาฆ่าเชื้อฉีดยาเข็มนึงก็หายแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ผมก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากให้เพื่อนดูแลตัวเองด้วยนะครับยังไงก็นะครับจะไปไหนมาไหนก็นะครับการ์ดอย่าตกนะครับเพื่อนนะครับผมเองนี่ผมก็แหย่จมูกนะครับทุกอาทิตย์เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับ เช่าวัตถุมงคลที่ผมไปเนี่ยนะครับผมฉีดพ่นแอลกอฮอล์ไปอย่างดีนะครับแพ็คก่อนแพ็คเนี่ยนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับรับไปแล้วก็ให้ฉีดซ้ำอีกทีนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าไปผ่านมือใครมาบ้างนะครับก่อนจะแกะนี่ก็ฉีดแอลกอฮอล์เยอะๆนะครับเพื่อนนะครับแกะออกมาแล้วก็ฉีดอีกนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับมีดเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่นะครับสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับก็คือ ไม่ใช่เหรียญนะครับที่ต้องไปถ้าล้างแล้วก็เสียนะครับแต่มีดเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพื่อนนะครับแอลกอฮอล์ฉีดได้เลยนะครับเอาผ้าเช็ดนะครับแล้วก็วัสลีนทานะครับที่ใบนะครับป้องกันสนิมไว้ก่อนเลยนะครับก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับช่วงนี้ยังไงก็นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยังมีลูกค้าทักมาเรื่อยๆนี่ก็คือด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ใช้ได้จริงนะครับพึ่งพาพุทธคุณได้จริงนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม